นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตะมัตถัง ปะกาเสนโต สัทธา อะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม 10 นิ้วข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการ แด่คุณครูอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งพระพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกร อีกทั้งพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกศ ทั้งปิตุเรศชนนี หลวงพ่อกวยก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้ข้า ผู้ท่องว่าคาถาอาคม ให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์ เป็นศุภนิมิตแก่ตัวข้า ตลอดกาลนานเทอญ อมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงษ์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวไซ้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ ข้าวอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลี กัณหา ชูชโก นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกะระณีโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงษ์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวไซ้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลี กัณหาชูชโก นะเมตตา โมกรุณา พุทรานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกรณีโย อิติปิโสภควา นะลีติ อิติมานิยม โอมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงษ์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวไซ้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลี กัณหาชูชโก นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณีโย อิติปิโสภควา นะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงษ์ ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวไซ้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโก นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณีโย อิติปิโสภควา นะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงษ์ ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวไซ้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลี กัณหา ชูชโก นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกะระณีโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงษ์ ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวไซ้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลี กัณหา ชูชโก นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกะระณีโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม โอมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงษ์ ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวไซ้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลี กัณหาชูชโก นะเมตตา โมกรุณา พุทรานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกะระณีโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงษ์ ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวไซ้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลี กัณหาชูชโก นะเมตตา โมกรุณา พุทรานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกะระณีโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงษ์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวไซ้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ ข้าวอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลี กัณหาชูชโก นะเมตตา โมกรุณา พุทรานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกะระณีโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม